คันนี้ Toyota Commuter นะครับลูกค้าไม่รู้ไปทำอะไรมาเปลี่ยนอะไรนะ
ยอยพวงมาลัย
เปลี่ยนยอยพวงมาลัยมา แต่ว่าเพื่อนๆเห็นป่ะล้อแม่งแบะเลยนะครั้งเนี้ยคันเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นมุมองศาน้อยสองนี้นี่ อ่ะเห็นป่ะแบะเข้าอย่างงี้นะเนี่ยมุมองศานี่ประมาณเกือบสององศาอย่างเงี้ยขี่ไม่ได้หรอก ขี่ได้นะแต่มันกินยางแล้วรถน่าจะดึงขวานะครับพวงมาลัยไม่ตรงด้วยนะครับดูดิ เห็นป่ะดูตัวเลข
เอียงซ้ายที่ที่
เพี้ยนบานเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างเอกแก้ไขให้เห็นว่ามุมล้อนี่แบะๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะดึงออกให้ให้มันกินยางน้อยกว่านี้นะครับโอเคไปลุย อ่ะผมดูนะเดี๋ยวผมจะดึงออกให้นี่มันล้อแบะกินยางด้านในเอาดึง เห็นป่ะเห็นล้อป่ะดึงมาแล้วนะ ดึง ดึง ดึงอันนี้มองได้ตาเลยนะดึง ดึงได้ยัง นี่ออกมาเห็นได้ชัดนะบอกออกมาแบบชัดๆเลยนะเอาอย่างนี้นึง ยังไม่ได้ครับต้องดึงอีก ไม่รู้ขี่ได้ไงเนี่ย ถ้ามาหาผมช้ากว่านี้ผมบอกเลย ไม่เหลือยางไม่เหลือ อ่ะ ได้ยังช่างน้อย โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไล่ตัวเลขให้โหดีขึ้นแล้วเยสเค อันนี้ข้างขวานะข้างขวาติดบวกอยู่ ศูนย์จุดสามศูนย์ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าให้อ้าวช่างน้อย เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นไหมเข้าเข้าอย่างเห็นได้ชัดนะไม่ใช่ว่าคอมพิวเตอร์ไม่ดีครับไอ้ที่ไม่ดีนะแม่งตั้งกันไม่เป็น เห็นไหม เห็นไหมล้อขยับเห็นได้ชัดนะ ได้ยัง ล้อขยับเห็นได้ชัดอ่ะได้แล้วตอนนี้เห็นเรื่องไล่ตัวเลขให้ทีนี้แก้กินยางให้แล้วนะครับ คือก็ทำให้แบบเนี้ยนะครับทุกคันนะครับนะถ้าตัวตับปรับพอไม่ต้องกลัวแต่อันนี้ถ้ามาหาผมช้ากว่านี้ผมบอกเลยไม่เหลือ ไม่เหลือตังค์ด้วยนะเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียวผมบอกให้นะครับ นี่นะช่างน้อยจัดการครับ นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งตัวก่อนเสร็จแล้วลง แต่ตอนนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปลองกันนะอ้าวลง ลงเลย เดี๋ยวไปลองกันขับดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงศูนย์อย่างเพี้ยนคันนี้ ไปลูกค้าขึ้นเลยเดี๋ยวลองรถเดี๋ยวผมลองก่อนเดี๋ยวลูกค้าค่อยขับนะ อ้าวนี่พาลูกค้ามาลองรถนะครับตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วคันเมื่อกี้นี้ที่ว่าเพี้ยนเยอะแล้วดึงขวารุนแรงนะครับแล้วก็วงเลี้ยวขวาไม่ได้ตรงเลยครับลูกค้า เลยสะพานลอยนี่ไปอีก เป็นไงขับดีขึ้นไหม
ครับผม
ดีกว่าเดิมเยอะไหม
เยอะมาก
นิ่งไหม
นิ่งมาก
ขับคล่องเลยป่ะ
ครับผม
ใช้ได้นะ
ก็ได้
อ่าระวังนะครับ
ดีไซน์นิด
อ่า อันนี้ยางดึงซ้ายนิดๆแต่ลูกค้าจะสลับก็ได้เพิ่มร้อยหนึ่งร้อยละห้าสิบบาท แต่เนี้ยเบื้องต้นอยู่ในเกณฑ์นิ่งใช้ได้อยู่ ใช้ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้ครับ
ถ้าดีไงขอนิ้วโป้งหน่อยครับ
ครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวไปลองยูเทิร์นด้านหน้านะ อันนี้ก็ทำวงเลี้ยวให้แล้วนะครับเดี๋ยวพาลูกค้ามาลองถึงยูเทิร์นแล้ว นะ แป๊บหนึ่งติดรถเยอะรถเยอะตอนเย็นนะครับ ถึงยูเทิร์นแล้วนะฮะอ่ะ เหลือสองเลนนะครับ เป็นไงลูกค้าดีนะ
ดีมาก
วงเลี้ยวก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
ตั้งศูนย์ตั้งหากเพิ่มวงเลี้ยวตั้งหากนะครับเออบางคนไม่เข้าใจนึกว่าเพิ่มด้วยไม่ใช่ ทำยากครับ มันต้องใช้เวลานานนิดนึง ใช้ได้นะลูกค้าเอาขอนิ้วโป้งอีกที
ครับผม
มาจากไหน
มาจากลาดกระบังครับ
มาจากลาดกระบังครับ นี่มาจากลาดกระบังครับ ใช้ได้แล้วขับดีขับนิ่งแล้ว โอเคช่างเอกไปก่อนมาได้ห้ามรีบ เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมท่านรีบ ไม่ต้องมาครับ <laughs>